สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าจีจะมาขุดมันห้านาที ไปหมกจ้า วันนี้เดินเลาะข้างรั้วมาเจอ นี่อีกหัวหนึ่ง ไปหมกกินแก้หนาวเนาะ อยู่กับกองไฟอุ่นๆ เดี๋ยวป้าจีจะขุดแล้วนะ ได้แล้วนี่จ้ะ มันห้านาที อีกหัวหนึ่ง อันนี้ก็อีกหัวหนึ่ง นี่ได้สองหัวเลย เราจะไปเผาแล้วก็ไปเชื่อม โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปเผาเนาะ นี่จ้าขุดมาแล้ว ได้สามหัวใหญ่ๆ ล่างมาละ ป้าจีสิเผา ปาดหัวบักใหญ่หนึ่งอันนี้ อันนี้เจอสุดท้าย เผาแล้วหรือไม่ก็ต้มเนาะ เดี๋ยวต้องไปเปิดดู วิธีทำมันเชื่อมทำยังไง อันนี้ก็เผาก่อน ใหญ่ใหญ่ พายุเข้า เย็นเย็นหนาวหนาวฝนก็ตกตก เขาก็บรรยากาศอยู่ปิ้งมัน ปิ้งมันห้านาที เดี๋ยวรอชมนะจ๊ะ สรุปได้แค่นี้จ้าเพื่อนๆ เอามาต้มก่อนแล้วก็จะไปเชื่อมในน้ำตาล ส่วนอันเผาเนี่ย สภาพแบบนี้คงกินไม่ได้ อันนี้เฟล มันเผาไม่ได้กิน ได้กินมันเชื่อมก็ยังดีเนาะ จ้า เดี๋ยวพักให้มันเย็นสักครู่เดี๋ยวป้าจีไปเชื่อมจ้า จ้าเพื่อนๆ ตอนแรกป้าจีว่าจะทำมันเชื่อม แต่เอาไปเอามาคงจะหวาน ป้าจีเลยจะทำมันเผาเป็นก้อนกลมๆอ่ะ แล้วก็เผา ที่ดูใน YouTube แล้วแหละ เขาบอกให้ตำ ตำก่อน ค่อยคนคนผสมน้ำตาลเนี่ย ป้าจีก็ตำมาได้ประมาณหนึ่งแล้ว ตำ ตำในหม้อเลย ตำผสมพักฟักทองเลย ตำเสร็จ ตำสักพักหนึ่ง ตำเสร็จแล้วก็ให้ละเอียด ใส่น้ำตาล ป้าจีไม่ชอบหวาน ป้าจีใส่สามช้อนโต๊ะ กับเกลือนิดหน่อยจ้า แล้วก็ใช้ช้อนคนคนคนให้มันเข้ากันดี แล้วค่อยมาปั้นนะจ๊ะ นี่จ้า ป้าจีปั้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวป้าจีก็จะไปปิ้ง ให้มันหอมหอม ใช้ไฟอ่อนๆ จ้า เดี๋ยวค่อยดูนะว่ามันสุกออกมาแล้วจะเป็นยังไง จ้าเพื่อนๆ เสร็จแล้ว ปิ้งไฟเสร็จแล้วจ้า พร้อมกินได้เลย จากมันเชื่อม กลายเป็นมันปิ้งมัน ห้านาที พร้อมรับทานได้เลย ท่ามกลางสายฝนอีกต่างหาก ฝนก็ตกทั้งวัน เนี่ย หมอกก็ตรึม สวัสดีจ้า เขายายเที่ยง